เดี๋ยวฝากเพลงนี้ถึงนาคลงแล้วกันนะคะนาคลง สั่งนาคสักผลงานเพลงค่ะ โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวเราน้องต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาต้องลดละ จะข่าวพระคมอย่าได้ทำชั่วทำตัวสอมมคอยสอนญาติโยม ทุกๆวัน จะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้น จากไม่ครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไม่เอาผ้าเหลืองมาไว้ห่ม ทำให้ญาติโยม ที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเออพนาคจากไป สุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนา สงสา พ่อนาต้องจากแม่จากพ่อ ยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไป แล้วใครจะแล คนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตา รวมทั้งสีกามองหา ไม่มีแอบมองหน้าปลา แอบมองหน้าปลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกัน หน้ามาเดินปี นับตั้งแต่นี้ ต้องห่างไกล ขอเตือนสักนิดสะกิดสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยต้องอย่ายิ้มให้ คิดถึงคนเก่าที่เรามันหมายศึกมาเมื่อไร แล้วจะให้ รางวัลเอ่ยสีกาสั่งนาคนะคะ
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียทีดีกว่าทนเห็นหน้า คนเซ็ง คือต้องมานานหอมคนผ่านนักเรง บางเห็นโกเป็นคนเก่ง เพ่งเล็งละเกียดเดียดยา ไปพบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นร้อง เราก็ต้องทำตาม ใช่เสื่อมศักดิ์ศรีเพราะเห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้าม ทุกยามฟังข่าวเล่า ลือโทวัยรุ่น เอาผลบุญมาฝากบวชพรุ่งนี้ดีมากบวชและท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชคว่าจิโกล้างมือ บางเห็นโกเป็นคนดื้อ โกคือลูกชายที่ดี บวชแล้วพรุ่งนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดี มาบวชร่วม บุญ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมริยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพิติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ
สาธุ
มังคลังสุปปาตังสุ
หันมา
จิตังสุข
กราบกราบพระ
สุโม โตยสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังป
ยืน เอาวางไว้
ท ขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทัก
อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะ นะ เนี่ย ต้ม ตอกใส่ สองรอบสองมื้อ ดูแล้วสองลูกสามลูก ข้าว ข้าวสองลูกแล้ว กินให้มันแรง
เด้อ ได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว องค์นี้นะ ลูกบวชก็บอกจะมา ไม่ต้องนะ ไม่ต้อง นี่ เขาว่าอยู่ เฮ้ยทำไมนั่งเลย ขาจะยังไง โอ้ยลำบาก มาจากหนูแต่ง
เป็นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เป็นตั้งแต่ เกิดเลยแต่ว่ามันยังไม่ออกอาการเท่าไหร่
นี่ทำ ลอง ช้า
เอาไปเลยมา
พลิกหลบพลิกนั่ง นี่ก็ได้
ใส่ไป
พลิกมานี้ข้างนี้
เขาใส่ตรงไหนกันเนี่ย
อย่าเพิ่งบวชเสร็จก่อน บวชเสร็จใส่ย่าง บวชเสร็จก่อน
บุกมันไหนดีเลย
ทิดาโส โสโส อัปมาโร มนุสโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
มุทิโสสิ
อามะพันเต
อนันโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิโตหิ
อามะพันเต
ปริปุณณเวสติวโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
กินาโมสิ
อาหังพันเต ปริปุณโนนามะ
โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปชาโยมี พันเต อยัสสมากิติคุโนนามะ
สุนาตุเมภันเตสังโฆ ปริปุณโน อายสมโตกิติคุณัสสะอุปสัมปทาเปโค อนุสิโทโสมยายะทิสังกัสสะปัตตปันนังปริปุณโนอาคัจฉายาอาคัจฉาหิ
สังฆังพันเต อุปสัมปทายาจามิ ทุติยัมปิมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทาย ทุติยัมปิ สังฆังพันเต
ทุติยัมปิภันเตสังฆัง
ทุติยัมปิพันเตสังฆัง อุปสัมปทังยาจามิอุยุมปตุมังพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตาติยัมปิ พันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุยุมปตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
อิมานิโกอุโกอริยังปริปุณโณนามะสุเมโตมะมะอุปสัมปทาเปโขอุปสัมปทาปาปานังสัมปทังยาจติ ธัมมังสุปเมมังสังฆังอุเทสามิสาธุอุโกสัพพยังสังโฆ อินังปริปุณณังนามะสุเมโตอันตรายิเกธัมเมสุจิตวาจาตาปริการตังยตวายติจตุเกนะธัมเมนะสุเมนะอังคาเรนะ อุปสัมปาเตมาติธัมมัสสะนิฐานังกโรตุ
สาธุ
ปริปุณณวีสติวโสสิ ปริปุณนันเตปัจจจีวรัง ทินาโมสิ
อาหังพันเต ปริปุณโนนามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปชาโย เมพันเต อายะมา
สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายังปริปุณโน อายสมโตกิติคุณัสสะอุปสัมปทาเปโข ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณัสสะปัจจจีวรังปริปุณโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตากิติคุณเนนะอุปชาเยนะยะทิสังฆัสสะปัจจกนังสังโฆปริปุณณังอุปสัมปทายะอายสมตากิติคุณเนนะอุปชาเยนะเอสายันติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายังปริปุณโน อายสมโตกิติคุณัสสะอุปสัมปทาเปโข ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณัสสะปัจจจีวรังปริปุณโนสังฆังอุปสัมปทังยาจติอาย ยสมตากิติคุณเนนะอุปชาเยนะสังโฆปริปุณังอุปสัมปาเทติอายสมตากิติคุณเนนะอุปชาเยนะยัสสายสมโตขมติปริปุณณัสสะอุปสัมปทา อายสมตากิติคุณเนนะอุปชาเยนะ
สยดาเดนะมาปฏิปทาโตโตสมาธิโตภะโตหิตายะเอวเมวะภิกขุตานาราตานะสังวาเทวตาตัสสะ
นี่คือ เราแล้ว ของ ไม่ได้ มันบ่ายพระเลย หลายพระ
อันนี้ถวาย ถวายพระ รีบถวายพระใหม่
อายุวันโน สุขัง พลัง อัตตาโต สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิโส อัตตลาโต สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิ อัตตลาโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสาเพหิยาติปิ สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภว ตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสติ ภาวันตุเต กราบพระพร้อมกันนะครับ อารัง
โท วัยรุ่น เอาผล บุญมาฝากบวชวันนี้ดีมากบวชและท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโก ล้างมือ บางเห็นโกเป็นคนดื้อโกคือลูกชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าสึกเมื่อไรก็ คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่หวังดีมาบวชร่วม
แทนที่อย่าเพิ่งเดินทางมาตรงนี้นะลูกนะ
บุญ
งวดหน้าหวยจะออก โอ้ แล้วแต่ตั้งใจให้เท่าไหร่ให้เลยค่ะ ให้โยมแม่กับโยมพ่อ ตั้งใจเขียน ให้โยมแม่โยมพ่อ
เกียร์พระก็ไม่เว้น
ครับ